สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม หลายๆคนก็อาจจะทำงานนะครับผมสำหรับวันนี้พ่อค้าทุเรียน ก็ขอเป็นวันหยุดนะครับผม วันหยุดในวันนี้เห็นดอกไม้สวยๆแล้วเห็นฝูงผึ้งคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ นี่นะครับผมเป็น ต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับ ผมเองก็ไม่คิดว่าที่นี่จะมีฝูงผึ้งนะครับผมซึ่งเป็น ในเมืองก็ว่าได้นะครับผมอำเภอจังหวัดปทุมธานีนะครับผมอยู่ในส่วนของ บางพูนนะครับ นี่นะครับผมเป็นดอกไม้ที่มีฝูงผึ้งน้อยใหญ่มาเอานะครับ มีแม้กระทั่งว่าผึ้งหลวงนะครับนี่ ผมเองไม่คิดมาก่อนนะครับผมว่าในเมืองซึ่งมี ตึก มีที่ชุมชนอาศัยอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยจะมี รังผึ้ง หรือว่าฝูงผึ้ง มาเอา น้ำหวานหรือว่ามาเอาเกสรดอกไม้นะครับผม ผมจะให้ดู เป็นตัวผึ้งหลวงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีผึ้งมิ้ม นี่ครับผึ้งมิ้มตัวเล็กๆเนี่ยครับ เยอะแยะเลยนะครับบินเต็มเลยนะครับเพื่อนๆนี่ผมไม่รู้ว่า ดอกไม้นี่เป็นดอกไม้อะไรนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจออะไร เด็ดๆสวยๆ เดี๋ยวจะส่งภาพมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งครับผมโอเคครับสวัสดีครับสำหรับเช้าวันนี้ครับผม